แต่เขา
อืม
Let's stop.
อ๋อ
อ๋อ รอรอ
มีแฟนคลับป้ายไฟอ่ะลืมป้ายไฟมาตายแล้ว
อะไรหรอ
เปล่าค่ะ
เอา stop อยู่ไหนอะนี่อยู่นี่
ไม่ได้ให้ดูสต็อป
ครับ
เรียก stop stop พี่เก่งเรียก
ไปไปไปเพื่อน
ไม่ใช่ อะไรนะ เอามานี่ป่ะ
มันหลุดไปเลยใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมต้องแซวน้องตลอด วันนั้นพี่พี่เซนเปิดกระบังลมใช่ไหมมันเลยแบบ
ใช่
พอง เปิดกระบังลม นี่ไงผิดที่ปะวะ
ไม่ก็โตกำลังลงแต่ก่อนไง
หรือว่าเราต้องย้ายกลับไปใช่ไหมเนี่ย
ป้าแก่ๆเขาทำกัน
ดาร์กอาร์ต
พี่พี่แซวจะอายเลย
เมื่อกี้มีใครถ่ายวิดีโอไว้ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
มีไม่ ไม่มีเลยใช่ไหม
น้ำไงน้ำถ่ายไปใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
อย่าเอาไปเผยแพร่ให้ประชาชนฟังนะ
ตอนไหน
ดูไม่มีอะไร ทั้งหมดอะ
มันมีแต่ตอนเป็นร้องเพลงอ่ะ
เดี๋ยวข้าจะเปิดรายการ พบประชาชนเอง
ค่ะ
อ่ะงั้นเรา
ไม่ต้องลงเลยไปลงเลย
เรา
ลงไปแล้ว
ย้ายกลับห้องเดิมเถอะ
ประชาชนได้ความรู้ที่
อืม
ไม่ work
ยืนใกล้
ถ่ายที่เดิม
ย้ายกลับที่เดิม
เดี๋ยวก็ถ่ายใหม่ไหม
แฟนขอบคุณนะคะ
เออ
ไป โอเคหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึงค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคเราให้ถ่ายปะ
ครับ มามา
เฮ้ยโอเคไหน
อุ้ยโทษ
โอเคเลย
ตรงรูปคู่
ถือว่าฟังเอาเอาฮา
งานเมื่อกี้เหรอ งานหา
ผมก็พยายามหยอดใส่มุกทุกช็อตเท่าที่จะใส่ได้แล้ว
อย่าถ่ายคนเดียวให้พี่เก่งถ่ายด้วยดิ
อะไร
เออ
มุมนี้นะ
อืม
อันนี้ก็เสยไปไหม
เออนั่นแหละเลยน่าจะได้เล็กไง
เฮ้ยหล่ออ่ะ ลงลงให้หน่อยดิ
ให้คนอื่นชม
ลงให้หน่อยดิ
เอามาเอามา
ส่งมาด้วยเดี๋ยวค่าลงเองก็ได้ ไม่เอาใหม่อันนี้
สักร้อยรูป ที่ยุอยู่ไหนแล้วอะ
นี่โปรแกรมอะไรวะเนี่ย
สักยี่สิบ
ฮัลโหลคาเมล่า
ขาวจังเลยอ่ะ
โปรแกรมแม่งแบบ
ฮัลโหลคาเมล่า
หล่อจัดจริง
เราไม่ใช้สามร้อยหกสิบ
ชื่ออะไรนะ
อ่ะแล้วมันโปรแกรมอะไรอ่ะ
ฮัลโหลคาเม
ฮัลโหล
อ๋อ hello
ล่า
แล้วหน้าตามันเหมือนกันเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้ก็นึกว่า hello
หน้าตามันเหมือนกันเลยนะ
มันมันคือญาติมันคือญาติกัน
แล้วมันต่างกันยังไง
เส้นร้อยแอป
มันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง
โปรแกรมเยอะมากอ่ะ
ไม่มันต่างกันยังไงนะ
ก็ไม่ต่างหรอก
เอ้า
แต่ก็แค่ไม่อยากซ้ำคาเมล่า
ไม่แล้วมันฟังก์ชันมันต่างกันไหม
ฟังก์ชันมันมีเยอะกว่า
มันต้องต่างกันดิมันบริษัทผู้ผลิตเดียวกันนะ
แย่เลย
ไอ้ยฟังก์ชันมันใช้ง่ายกว่า
อ๋อเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราจะเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนง่ายกว่าไง
ที่ยุอยู่ไหน
ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยใช่ปะ
อ๋อมันใหม่กว่ามันเถอะ
มันเสียตังค์ไง
อ๋อมันเสียตังค์เหรอ อ๋อสามหกศูนย์ไม่เสียตังค์เหรอ ถ้างั้นบ๊ายบาย
ลงมา เฮ้ยทำไมต้องลงไปนั่งกันหมดเลยขี้เกียจนั่ง
ใกล้ไปปะ ข้างนอกได้ไหม ข้างนอกตัวนี้ได้ปะ